สวัสดีครับทุกคนวันนี้ต้องขออากาศสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียเทอร์โบอีกเช่นเคยครับน้องๆก็แล้ววันนี้เราก็จะมาพามาขับรถเล่นกันเลยนะทุกคนนกับดีดเพลงใหม่เช่นเคยครับทุกคนดิดเพลงทันนี้เขาว่าแม่งแรงครับทุกคนดิดเพลงใส่แบบใส่เป็นสายพานนะทุกคนเดี๋ยวเพามาไปดูสายพานจริงเลยจะเล่นกันเลยว่ะ frente

วันนี้พาน้องสุดจีออกมาขับรถเล่นนะครับผมครับเฮ้ยดีมเชงมาเช่นเคยครับทุกคนดีมเชงคันนี้เขาว่าแม่งแรงครับทุกคนดีมเชงใส่แบบใส่เป็นสายพานนะทุกคนเดี๋ยวพอาไปดูสายพานจริงไหมโอ้มันจะเล่นกันเลยว่ะ โอ้ยเยมทุกคนเฮ้ยน้องส้มจีควรออกเทป่าทุกคนดูดิน่าจะไม่ได้ขี่นานนะทุกคนเพราะว่าเราเพิ่งออกมาขี่ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมับทุกคนเยวผมจะหาที่จอดพักให้น้องดู๋ยวผมขับขีดูแก้ๆนะทุกคนไปออกเยอะเลยว่ะทุกคนสงสัยน่าจะไ,ได้อัพสเต็ปใหม่แล้ว ต้องด้ือกสเต็ปใหม่แล้วแหะทุกคนแล้วผมพามาดูรุ่นโครงไก่ดิมเชงอันดาน้าทุกคน<ด>มาควนดอกวะ่ะข้นส่งควนดอก เปน้ำยังวะแมนย่าขวดได้ป่ะนเนดดี่ยย่าขวดขวดแต่เฮ้ยน้องสซมจีคือเตี้ยมากครับอ๋อขวดเลยวะทุกคนเชส่งเราเรื่องจัดนั้นรุ่นคงไก่คงเป็ด แป๊บนึงครับทุกคนเดา๋ยวยา,ยาเตินน้ำมันก่อนคงไก่คงเป็ดอุ๊ยลมไปครับตัวนี้ไอ้เงินไ้ใส่ป่ะแน่ป่ะเด็กแยมทุกคนเอาป่ะไว้ลูกคงไก่ว่ะเอาไว้เอาไว้ รุ่นคงไก่อ้หมอมาแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะก็เบิร์ดดูครับทุกคนรุ่นโคงไก่โอ้โหไม่ใส่พักเท้าเลยครับทุกคนด้นสดด้นสด น้องๆดูสิเนี่ยถ้าใครเข้าไม่ถึงก็จะไม่รู้หรอกครับทุกคนนี่ว่าเป็นแบบไหนครับทุกคนไัรุ่นคงไก่ของแท้ีเอาอ่ะเอา,าทุกคนยังไงเราผมตัดไปให้ดูคีครับทุกคนไปเอ้ยงไงเราผมถ่ายบรรยากาศครับแถวภูเขาให้ดูครับทุกคนว่าสวยแค่ไหนหดูดูทุกคนนบรรยากาศภูเขาล้อมเลยครับทุกคนนี่เป็นไง โอ้โหบรรยากาศแบบแบบเมืองอยู่ในแบบภูเขาเลยครับทุกคนแต่ผมชอบบรรยากาศเมืองเลยนะทุกคนไปงานที ne, ่ผ like ีตะขนที่แล้วผมอยากไปเมืองเลยอีกเลยทุกคนติดใจเลยเมืองเลยนะทุกคนติดใจสาวเมืองเลยครับทุกคนมีแต่คนน่ารักทั้งัานเลยอยากไปเที่ยวเชียงคานนะครับทุกคนที่ไหนไปที่เที่ยวสวยๆเมืองเลยคอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคนน้องๆพอดีว่าผมจะไปเที่ยวเมืองเลยกับทีมงานอยู่ับทุกคนเดี๋ยวจะพาทีมงานไปเที่ยว อยากให้ไปตรงไหนก็คอมเมนต์ก,นกันมาได้แล้วทุกคนมีที่เที่ยวสวยๆเดีย๋ยวจะจัดให้เลยครับผมเดี๋ยวจะรถทีมงานไปนครับผมถ้าได้ไปเที่ยวเชียงคา,จางนจังหวัดเลยก็น่าจะเอาไปรถทีมงานไปทุกคันนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมันแค่ไหนน่าจะมีทริปก่อนทริปน้ำไม่อาบและทุกคนแต่ในใจผมก็อยากไปอ่าอะไรวะชัยชัยภูมินะทุกคนมอญขาว ผมถามเพื่อนแล้วน่าจะไปวันที่30เดือนหน้าไม่ก็ว่ที่ยาทุกคนนะผมขอชิดวันแป๊บหนึ่งน้องๆรอกันเยอะนะทุกคนขอกันมาเยอะว่าพี่ทริปมอหน่อยคิดถึงไม่ได้ไปนานนะทุกคนคิดถึงบรรยากาศเหมือนกันฮะจะมาเอาว่ะเอาว่ะไปแล้วลุงโคกไก่ลุงโคกไก่ว่าล้อลื่นดีจัดนะน้องๆ วันน,นี้น่าจะโดน,โดนลุงโคงไก่แดกแน่เลยอะ่ะ สียอกำลังตามมาทีหลังครับทุกคนรถขับเร็วไม่ได้ครับน้องๆส้มจี๊ดนี้คือต่ามากครับทุกคนเราไปถอยอมอมยื่ดอกครับน้องๆมีใครชอบทรงน้องส้มจี๊ดบ้างไหมทุกคนคอมเมนต์กันมาหน่อยนะแล้วเราจอดรอ,อน้องส้มจี๊ดก่อนกับเสียอ๊อก่อนนะทุกคนแล้วหามองจอดกอนองไหนก่อนโค้งอ่ะไปครับทุกคน ดูบรรยากาศนะครับทุกคนแบบขี่รถตามแบบภูเขาเลยครับโอ้โหออกมาดูนกไก่ปะ ลุกคงไก่มาทุกคนโอ้ดีมโนนุคันคน,นี้ไงปั่นจัดเลยทุกคนปั่นโอ้ดีมดีมใส่สายพานไว้แล้วทุกคนเสียงง่ายโคตรเหมือนแบบรถสายพานเลยแล้วเดี๋ยวรอบนี้จะให้ให้น้องมันแบบออกให้คนฟังเสียงแต่รถรถมันดูนะทุกคน <S <S ผมจะให้น้องๆดูว่ารถเป็นออโต้หรือว่าเป็น กียร์ครับทุกคนคุ้นเหมือนรถออโต้เลยครับน้องๆดูบรรยากาศเดี๋ยวดูบรรยากาศก่นกอนโอเคเออผมลืมบอกนะครับทุกคนวันนี้คือเราจะมาหาน้องน้ำชโชงคนระับทุกคนเราจะมาถ่ายรูปเล่นกับน้ำชโชงแล้วก็จะมาถ่ายคลิปกันเลยคนระับทุกคนระวังรถเด้อเสียมาเลย <c oughs> โอ้โหเจออะไรรุ่นป่ะอันนี้ดูก็จะเป็นภูเขาครับทุกคน บรรยากาศจะมืดแล้วโอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะไปถามเสี่ยมาร์กว่ารถแกเป็นออโต้หรือว่าอะไรเสี่ยมาร์กครับน้องๆถามว่าทำไมรถทำไมไม่เหมือนออโต้แบบนี้ครับพี่คัดออโต,ต้ครับคัดออโต้ครับทุกคนคัดพีซีเอ็กแปลงใส่ดีมนะทุกคนเน้เน้เน,นอ้ออกออโตใหม่ให้ดูหน่อยลองซัดออกไปให้ดูหน่อยครับเสี่ยเอาแล้วทุกคน ไปแล้วดูทุกคนอ้อโอ้หมอบแล้ว เอาน้องๆชามหายเลยว่าไม่รู้ว่าแชามไปไหนโอ้ยรุ่นเปิดท้ายว่ะ I don't believe in d e s t i n I just do what's best for me Don't listen to my enemies They're just full of jealousy This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I of just me. wanna be the best. At